สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ เช้านี้ที่บ้านสามบุญนะคะ ก็เก็บบรรยากาศหลังจากที่ทำความสะอาดให้อาหารเด็กๆแล้วนะคะ โอ้โห ดูเด็กปั๊มค่ะ วิ่งเล่นอย่างสนุกสนานเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ช่างก็จะมาเก็บตกนิดหน่อยค่ะ อันนี้เด็กปั๊มนะคะ ดูดูแล้วมีความสุขมากเลยค่ะ กระโดดหน้ากระโดดหลังค่ะ ซนนะคะ เริ่มจะซนแล้ว เพราะมีพื้นที่ให้ซุกซนเยอะค่ะ มีของเล่นเยอะค่ะ นู่น พี่บุญทวีนะคะ มองพี่ๆน้องๆอยู่ในกรงนะคะ เพราะว่ายังไม่ให้กระโดดโลดเต้นนะคะ กลัวแผลไม่หายค่ะ รอคุณหมอตรวจอีกในวันที่ ยี่สิบ นี้ก่อนนะคะ อ่า ถึงจะค่อยๆเอาน้องออกมาให้คุ้นเคยกับเพื่อนๆนะคะ อันนี้คือบรรยากาศตอนเช้านะคะ เอามาฝากกับทุกๆท่านค่ะ เนี่ยพี่บุญชู เอ้ยไม่ใช่นะคะ บุญชูหรือเปล่าเนี่ย บุญชูนะคะ อันนี้จะเป็นพี่บุญหลายนะคะ กินอิ่มแล้วก็โอ้โหประมาณนี้ค่ะ อิ่มมากนะคะ ดูกลิ้งไปกลิ้งมาน่ารักสุดๆเลยค่ะ หยอกกันเอ้ย มีของเล่นถูกใจกับเด็กๆมากเลยค่ะ กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาทำกรงให้กับเด็กๆ แล้วก็ปูกระเบื้องทำทุกอย่างให้กับเด็กๆบ้านสามบุญนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่แดนไกลค่ะ ขอให้ท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม สิ่งที่ ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ เนี่ยค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปค่ะ ขอให้ธุรกิจของท่านเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งเรืองนะคะ แม่น้อยก็เป็นตัวแทนของเด็กๆบ้านสามบุญค่ะ กราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเด็กๆน้องบุญทองนะคะ บุญทอง ดูค่ะ มีที่เล่นเยอะนะคะ แม่น้อยจัดให้ เด็กๆเป็นขั้นเป็นขั้นขึ้นไป เพื่อที่จะได้ชมวิวด้วยนะคะ เพราะว่าเรามีกรงเหล็กของคุณยายหมอนะคะ เนี่ยค่ะ กรงเหล็กค่ะ ค่ะ พี่บุญทวีค่ะ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ